โทล่า
โทล่าลุกขึ้น
โทล่ามานี่ โทล่าลุกมา โทล่ามาอยู่นี่ โทล่าหมุน
จับหมากับแมวถ่ายรูปกันนะฮะ
เยอะเยอะ นั่งลง
นินจาลุกขึ้น
จาลุก
อันนี้ดีอันนี้ดี
นินจาหมุนดีๆ หมุนนินจาหยุด
แมวกูยังไม่เข้าที่เลยเฮ้ย ไม่เอาแมวเข้าที่เลยวะละ แมวอะแมว เฮ้ยละเอาแมวไว้ข้างๆไอ้กิก็ได้ แมวกูไปแล้วเฮ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
ไปเอาแมวมาก่อน
แต่ว่าอีดอก
แมวกูไปเลยเฮ้ย
นั่งลง
คอย
แงะไปไหน
โทล่า โทล่าหยุด
ทำอะไร หยุดเข้าไปใกล้กันเลยทำไม
หยุดหยุดนินจาลุกขึ้น โทล่าลุกขึ้น
โทล่าลุก
โทล่าลุก
หยุด
หยุด อย่าไปอย่าไปอย่าไปโทล่าอย่าไป
โทล่าหยุด
อย่าไป
ถอยถอยถอย
ถ่ายรูปตอนนั้นก็ไม่กี่เดือนรอบนี้ก็ เอาแมวกี่ตัวแมวกี่ตัวอีกตัวนึงอ่ะ
หยุดหยุดหยุดแล้วเดี๋ยวกัน
เอาของเล่นทำมันไปของเล่นทำไป อีกตัวนึงตัว
อันนี้ อันนี้ นั่งลงนั่งลง ไอ้ อย่ากินแมว
แดกไม่ได้ แมวหนีหมดไอแมวปลอมนี่มันอันธพาลยังวะ
อยู่นี่อยู่นี่
โมจิลุกขึ้น
ไม่เอาแล้ว ไปนู่น
เรียบร้อย
นั่งหน่อยนั่งหน่อยนั่งหน่อย
วันนี้เราก็เพิร์ด เพิร์ดจ๋า จ๋า จ๋า จ๋าจ๋าจ๋า หนึ่งสองเฮ้ย